ไอยู ตะลอนทัวร์ สวัสดีค่ะ วันนี้ยูจะพาไปฟาร์มจระเข้ไปกันเลย
วันนี้เราจะมาฟาร์มจระเข้ปัทมานนท์ฟาร์มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากิจกรรมข้างในมีอะไรกันบ้าง ไปเลยนะคะ ตอนนี้จะไปดูจระเข้กัน โอ้ว้าว มาถึงก็เจอจระเข้แล้วใช่หรือเปล่าอายุ ใช่ไหมเนี่ยจระเข้สีฟ้าใช่ไหมเนี่ยลูก ไหนแอคท่าหน่อยแอคท่าหน่อยหันหน้ามาหน่อยค่ะ ตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะ ที่นี่เขาก็จะมีนะคะจระเข้เนาะเลี้ยงไว้ นะคะเป็นฟาร์ม เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารจระเข้กัน โอ้มาฟาร์มจระเข้นะคะแต่ว่ามาเล่นกับแมวเนาะ ใช่หรือเปล่าคะ ใช่ไหมคะ อายุอยากมาหาจระเข้หรือมาหาแมวคะ
ค่ะจระเข้
มาหาจระเข้กัน อะไรนะคะ
เอาจะไปเอาอาหารจระเข้นะคะ
ค่ะเราจะไปเอาอาหารจระเข้เอาไปให้ใครคะลูก
อาหารจระเข้เยอะ
ให้อายุใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ให้ใครคะ
ให้จระเข้
ให้จระเข้เหรอคะโอ้โหนึกว่าให้อายุกินอายุ จระเข้ภาษาอังกฤษว่ายังไงลูก
Alligator
Alligator and croc อะไร Crocodile มานี่ตรงนี้ค่ะ ว้าวนะคะก็จะมีอาหาร ไว้ป้อนจระเข้นั่นเองเราซื้อ2ถัง อายุขาถุงมือก่อนลูก นี่ใส่ถุงมือก่อนนะ อ่ะ โชว์ถุงมือหน่อยค่ะโอ้โหพร้อมหรือยัง พร้อมไป มาแล้วมันเดินมาแล้วเนี่ยมาแล้ว มาตรงนี้ก็ได้ค่ะ ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ เขาก็จะมีที่เหยียบนะคะ ให้ขึ้น
อุ้ม
อึ๊บ ว้าวโอ้โห โอ้โห มาแล้วมันมาแล้ว โยนลงไปเลยลูก ปุ๊บ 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 ไอยูจับโยนเลยค่ะ อ่ะไอยูจับแล้วโยนเลยโยนไปข้างหน้านู้นนะห้ามหย่อนตรงนี้โยนไปตรงนู้นเลย ปุ้ม อุ๊บอ้าวเอาไหมเอาไหม โอ้โหโอ้โห มากันรอกันเต็มเลยนะคะ โยน โอ้พาด พาด เอา โยนเลยค่ะ โอ้โห มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ตอนนี้เริ่มขึ้นฝั่งกันมาแล้วนะคะ พอมันได้กลิ่นเนื้อมันก็เริ่มเดินโอ้โหดูนี่ มันปีนกันขึ้นมารออยู่ตรงนี้อ้าปากรอตรงนี้ โอ้ยว้าย <laughs> อายุไปไกลๆแม่กลัว อายุไปไกลๆแม่กลัวอายุ <laughs> ยูโยนไปไกลๆลูก เอออย่างนั้นเลยให้มันไปตรงนู้นเอาเลยโยนไปไหมให้มันออกไป ตอนนี้มันมากองกันอยู่ตรงนี้เต็มเลยนะคะอ้าปากรอดูสิโอ้โห ดูสิ โอ้โห เอาอายุโยนไปไกลๆค่ะโยนไปไกลๆ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม อุ้ย ไป เอ้ย นั่นแหละมันไปไกลๆลูก เยอะมากเลยตอนนี้โอ้ยมันกำลังขึ้นกันแล้ว แย่งอาหารกันแล้ว มาแล้ว โอ้
ส่วนมันไม่แฮนนอนมาได้ต้อง
แย่งเอ้า มาแล้วนะคะแย่งอาหารกันเยอะเลย
มันไม่รอมาก
ปั๊มโอเค หมดอีกอันหนึ่งอันหนึ่งอีกอันหนึ่งลูก อีกอันหนึ่ง หยิบได้ไหม โอเค หมดแล้วนะคะ ค่าอาหารก็20 บาทเนาะไม่แพงเนาะเนื้อนะคะ อ้าว ดูสิอายุนับได้หรือเปล่ามีกี่ตัว มีกี่ตัวคะ เยอะไหม นับได้ไหม นับได้ไหมลูก เอาไม่ได้ โอ้โหเยอะมากเลยนะคะนี่นะคะโอ้โหเขาก็ทำ เหมือนเป็นสระน้ำเนาะ ไกลออกไป ยังอยู่ในน้ำยังมีอยู่นะคะยังอยู่ในน้ำกันลอยกันเต็มเลย
น่า
โอ้โห มันพ่นน้ำเลย โอ้ยจระเข้
จระเข้มีเยอะไหมคะ
มีค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนเนาะ ไปกิน โกโก้ดีกว่า
ว้าว
ว้าย let's go ไปเลยค่ะ ในนี้ก็จะมีคาเฟ่นะคะ ให้เรากินเนาะ มีอาหาร มีน้ำ มีของเล่นเล็กๆน้อยๆให้เด็กซื้อแล้วก็เล่นกัน
นี่มันคืออะไรอ่ะ
มาแล้วค่ะ ตัวจี๊ดอยากเล่นของเล่น
อะไรอะแม่
อู้มันคือของเด็กเล็กหรือเปล่า ไอ้เวิงเล่นไม่ได้หรือเปล่า
อันนี้คือของขนมนะเปล่า
เหรอคะ ที่นี่นะคะก็ยังมีการให้อาหารสัตว์อื่นนะคะ นอกจากจระเข้เนาะ ก็จะมี
นี่คืออะไรอ่ะ
หนูตะเภา นะคะ กับกระต่าย เอ๊ะกระต่ายอยู่ตรงไหนเอ่ยอายุ
กระต่าย
มาทางนี้มาทางนี้ หนู เอาไปเลี้ยงไหมอายุ
ไม่เอา กระต่าย
เอามาตรงร่มกระต่าย เอ๊ะกระต่ายไปตรงไหนไม่รู้แล้วน่ะ อ้าวอายุเปิดกล่องอาหารให้เลย
ไม่ได้อ่ะ
โอ้ อ่ะลูก ลองนะ อยู่นะ อยู่ป้านะ แน่นไง เอา ได้ มาเร็วมากินอาหารกัน
เอ้ามันแรงอ่ะแม่
เอาไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร หนูให้เลย หันหน้ามาสิคะ แท็กท่าสวยหน่อย ไปไหนคะ
ไป ดูเดีย
ไปดูเดีย เดียมีเหรอ มีเยอะหรือเปล่า รู้หรือเปล่า
ดูค่ะ
นะคะ อุ้ยอะไรอ่ะ ฮะ
พี่พ่อ
พีคอกเหรอ
ชมไหมคะ แม่ชมหน่อยค่ะ แม่ชมหน่อยค่ะ
แม่ชมไหมคะ เดียอยู่ไหนอะไปดูสิ
มาเป็ด แงะ
ว้าว
อะไรคะน่ะ
เป็ด
เป็ดเหรอคะ
ดูใกล้ๆสิ
โอ้ตัวใหญ่จังเลย
ดูใกล้ๆสิ
แม่ดูต้นอ่อนดีกว่า
เป็ดมันร้องยังไงอะลูก
แฟบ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 
เหรอคะ เรียกกวางสิ
ว้าว
โอ้กวางอยู่ในน้ำเหรอคะ
ไม่ใช่
ดูอะไรอะหนูดูอะไรอะ
กวางอยู่ไหนอะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ไอยูตามหากวางใช่ไหม เอ๊ อยู่ที่ไหนนะ
เชิญค่ะ
ไปเลยค่ะ เจอหรือยังเนี่ย เจอกวางหรือยังคะ
นู่นไหน เห็นยัง ขวามือขวา
ยูเห็นหรือยังคะ
เห็น
เห็นอะไรหนูเห็นอะไร ฮะ เห็นอะไร โอ้โห นี่นะคะ ก็น้องมาเจอน้องกวางแล้ว ระวังน้องกวางตกใจลูก น้องกวางชอบตกใจ โอ้โห น้องกวางนะคะ แล้วก็ยังมีอะไรนี่อะไร ตัวอะไรคะ อายุรู้จักหรือเปล่า
รู้จัก
ตัวอะไรลูก
พูด
กูส
ไม่หยุดจ้า
อายุดูมันเล่นน้ำสิคะนั่นน่ะเห็นไหม เล่นน้ำอยู่ อะไรลูก นู่นเดินไปนู่นแล้ว นู่น อายุเล่นน้ำไหม น้ำสีอะไรเนี่ย น้ำน่าเล่นเปล่าลูก
ไม่ใช่มันคืออะไรอ่ะ
อะไรไหนอะคะ เดี๋ยวจะเดินไปเที่ยวแล้วตัวนั้นจะเดินไปเที่ยวแล้วเนี่ย เย็นสบายไหมคะ
ไปค่ะ
โอ้โหอากาศเป็นยังไงคะเนี่ย เย็นหรือร้อนคะ
ยิง
โอ้โหไหนทำหน้า happy ยังไงอะ หน้า happy แล้วเหรอคะ
อ้าว
แม่นี่มันคืออะไรเนี่ยแม่มาหันไม่ดูสิ
อะไรอะ
โอ้โหนี่คืออะไรเนี่ย แม่อยู่ไหนอ่ะ กลับบ้านดีกว่า ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยจ้าบ๊ายบาย